สัมมา สัมพุทธานัง ปรมัตถทัสสีนัง ศีลาธิคุณ ปารมิปัตตานัง ขอนอบน้อมแด่พระสัมมา สัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เห็นอัตถะอันยอดเยี่ยม ผู้บรรลุถึงคุณปารมี มีศีลเป็นต้น ขออาราธนาครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้หวังประโยชน์เกื้อกูล พรหมจักรวาล ปกป้องพ้องภัย บ้านเรือนมีสุข สำเร็จทุกอย่าง เจริญพร ท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการ ธรรมยาใจ มาพบกับท่านสาธุชนทั้งหลาย ทางสถานีวิทยุ พลม2คลื่นความถี่963 กิโลเฮิรตซ์ ในช่วงเวลาประมาณ 9 นาฬิกา ถึง 9 นาฬิกา 30 นาทีทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ญาติโยม <coughs> วันนี้ ญาติโยมที่ฟังรายการนะคงจะได้ยินเสียงที่ แหบนะ เพราะ ป่วย อย่างหนักเลย นะ มา2 คืนแล้ว คืนเมื่อวานนี้แล้วก็เมื่อคืน นะ ขณะนั่งเนี่ย น้ำมูก ไหลออกมาเป็นน้ำเลย จำวัดไม่ได้นะ ต้องนั่ง พอดี โยมถวาย ยาฆ่าเชื้อไว้ ก็ฉันยาฆ่าเชื้อไป2 ชุดนะพร้อมทั้ง เกลือแร่แล้วก็น้ำผึ้ง นะก็อาการก็ พอพูดได้นะไม่งั้นไอจามอย่างหนักเลย ก็อย่างที่ ได้บอกญาติโยมเมื่อวานเนี่ยนะ การถวาย ผ้าไตร เต็ม ที่จริง ก็เป็นการ ทำบุญ เพื่อต้อนรับ หลวงปู่ เทพโลกอุดร นะโยมคงไม่เคยได้ยินอาตมาพูดนะ เพิ่งจะได้พูดเนี่ยนะ เพราะเพิ่ง ท่านเพิ่งมา หลวงปู่เทพโลกอุดร เป็นยังไง เนี่ยนะพลังของท่าน พอมา อาตมาพลังอ่อนยวบเลย กลายเป็นหวัดอย่างหนัก นะ ก็ถามว่า พระ อริยะองค์นี้ พระคุณเจ้าจะรับไหม ท่านมาแล้ว ท่านมาเพื่อ ควบคุม พระคุณเจ้า ควบคุม ให้เกิดการปฏิบัติ ขึ้นนั่นเอง ก็ต้องรับเนาะโยมเนาะ <coughs> เพราะว่า หลวงปู่ เทพโลกอุดร มาเองค้นหาหลักฐานต่างๆ เกี่ยวกับพระ อริยะองค์นี้ ก็เป็นที่เคลือบแคลง เป็นที่ สงสัยอยู่ ท่านเป็นใคร นะ <coughs> ท่านเป็นใคร แต่ ถ้าฟังชื่อ หลวงปู่ เทพโลกอุดร คำว่าเทพ ก็หมายถึงเทวดา คำว่าโลกอุดร ก็เหนือโลก <coughs> หมายถึงโลกุตระ นะภาษาบาลีต้องเป็นโลกุตระ เหนือโลก ก็คือ เทวดา ที่บรรลุ โลกุตระธรรมแล้ว ท่านมีหน้าที่ จะมา สืบต่อรักษา พระพุทธศาสนา ให้อยู่ถึง 5,000 ปีฉะนั้นเนี่ยนะพระไตร ก็คือถวาย หลวงปู่เทพโลกอุดรเนี่ย พระไตรนะ ไตรเต็มที่จะจัดถวายเนี่ย ก็คือถวาย หลวงปู่เทพโลกอุดร ตอนนี้ เทพโลกอุดร ก็คือเทพนะที่เป็น อริยะ คือเทวดานั่นแหละที่จริง แต่ท่านจะปรากฏในรูป ของพระภิกษุ ถ้าเอาตามหลักฐาน ตามพุทธศาสนาแล้ว นะ <coughs> ญาติโยมนะไอ นะ ถ้าว่าตาม หลักฐาน ตามพระบาลี หลักฐานอะไรท่าน คือ อาตมาเอง ไม่ได้เอาพระดำรัสของผู้มีพระภาคเจ้า มา เพื่อเสริมความเห็นของตัวเอง แต่จะเอาความเห็นของตัวเองไป หาหลักฐานทางพุทธศาสนา ในพุทธศาสนาจะมี พรหมองค์หนึ่ง ชื่อว่ากุมารพรหม เป็นพรหมที่เป็นอริยะ กุมารพรหมเนี่ย จะ ปรากฏตน แสดงธรรม ที่ธรรมสภา ในเทวโลกเนี่ย เป็นเด็ก เรียกว่ากุมารพรหมปรากฏร่างเป็นเด็กชาย สอนธรรมะ แล้วอย่างพระบัวเข็มเนี่ยก็ เป็นเทวดา ที่ปรากฏร่าง ให้คนได้พบได้เห็นก็เป็น สามเณรน้อย นะซึ่งเราจะได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับ การตักบาตรวันเพ็ญพุธนะซึ่งเนี่ยคืนนี้ ที่จริงต้องมีการตักบาตรวันเพ็ญพุธนะ <coughs> ไม่รู้ <coughs> ได้ทำกันหรือเปล่าปีนี้นะ ไอจามเนี่ย <coughs> ที่จริงนะเพราะพรุ่งนี้เช้าเป็นวันเพ็ญตรงกับวัน ขึ้น15 ค่ำ <coughs> ฉะนั้น ญาติโยมก็ นะพรุ่งนี้ก็มา ตักบาตรพระบัวเข็มก็ได้นะตอนเช้าก็ได้นะถ้ามากลางคืนไม่สะดวกก็ตอนเช้านะ ตอนเช้า เพราะ ว่าปีนี้อากาศเย็น นะ ถ้า นะมาตักบาตรพระบัวเข็มก็เนี่ยนะ ฉะนั้น <coughs> อย่างหลวงปู่ เทพโลกอุดรนี่ก็ ลักษณะ เป็น เทวดา ที่ บรรลุโลกุตตรธรรมแล้วหมายถึง โลกอุดรแปลว่า เหนือโลก เหนือโลกคือเป็นพระอริยะเป็นพระอรหันต์แล้ว จึงจะเหนือโลกนะเรียกโลกุตระ โลกุตระธรรมอะ <coughs> นะ มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งใช่ไหมล่ะโลกุตระธรรม คำว่าเทพโลกอุดร ก็หมายถึงเทวดาที่บรรลุ โลกุตระธรรมแล้ว ซึ่งจะปรากฏ ร่างปรากฏตน เป็นพระภิกษุ ปรากฏตนเป็นพระภิกษุ จะมาสอนธรรม จะมาแสดงธรรม ซึ่ง ถ้าใครเคยฟังเทป เรื่องราวของ หลวงพ่อจรัญ หลวงพ่อจรัญ สมัยก็จำไม่ได้นะคือท่านจะมีพระองค์ดำเจอพระองค์ดำ พระภิกษุนะ มาสอนธรรม นะซึ่งในนามลักษณะ จะเป็นเทปก็จะเป็นลักษณะ ธรรมะจะเป็นหลวงพ่อเจริญอย่างเงี้ยนะชื่อเจริญ แต่จริงๆก็คือประวัติของหลวงพ่อจรัญนั่นแหละ นะที่ก็อ่าน ไว้นะ ที่มีประวัติของท่าน จะมีพวกมัคคลีผล เนี่ยจะมีเนี่ยเรื่องราวของพระ ที่จีวรสีดำเนี่ยนะ ทีนี้ หลวงปู่ เทพโลกอุดร ท่านก็ มีเมตตา ที่จะมาโปรด มาควบคุม คือมาสอนนะมาสอน คือมาควบคุมให้เราปฏิบัติเพราะปฏิบัติ เมื่อท่านมาอยู่เราก็เหมือนกับถูกควบคุม ให้ปฏิบัติ คือ ให้มีเวลา นั่งสมาธิบ้าง ให้ปฏิบัติ เพื่อจะได้ ทำกิจหน้าที่ ให้สำเร็จ ฉะนั้นนะญาติโยมก็ต้อง เนี่ยนะพระไตรเนี่ยก็คือรับ หลวงปู่เทพโลกอุดร แล้วก็คง ต้อง อัญเชิญนะ รูปของท่านนะมา เป็นรูปหล่อก็ได้นะ คอยดูปรึกษาช่างก่อน นะเพราะการรับนี่ก็จะ รับเพียงแค่พูดถึงมันก็ไม่ได้ เหมือนท่านท้าวหิรัญพนาสูรหรือพระพิทักษ์ธรรมกัน หลวงปู่เทพโลกอุดร ปรากฏ ในช่วง หลายสิบปีมาแล้วนะ คงจะหลายปีแล้วแต่มาเองก็ไม่ค่อยได้สนใจ เห็นแต่ก็พูดถึงหลวงปู่เทพโลกอุดรเทพโลกอุดร อาตมาก็ไม่เคยสนใจ นะ จนต้องมาเนี่ยญาติโยมนะเป็นหวัดหนักเลยเนี่ย เพราะพลัง นะพลังของท่าน ที่มาเนี่ย นะ เจาะจง นะอาตมาเองพลังน้อยกว่าด้อยกว่า ก็ย่อม สุดเหมือนกัน เป็นหวัดเลยญาติโยมเป็นติดเชื้อมือหมดแรงขาอ่อนไอจามน้ำออกจมูก แรงมากนะ หลวงปู่ท่านมาก็ ต้องรับท่านนะ มาเองที่จริงจะ ซื้อผ้าไตรเต็มเนี่ย28ไตรถวายพุทธเจ้า28พระองค์ ปรากฏว่า ท่านบอกว่า จะรับหรือเปล่าเล่า พระอริยะองค์นี้ไม่ปรากฏที่ไหนง่ายๆนะ ท่านมาช่วยนี่ ควบคุม ให้ท่านประพฤติ ได้ ดีขึ้น ท่านจะรับหรือเปล่า ญาติโยมก็ต้องรับเนาะ ญาติโยมฉะนั้นเนี่ยสิ่งจำเป็นญาติโยมจะต้องทำก่อนคือเนี่ย หล่อรูป ของหลวงปู่ เทพโลกอุดรนะญาติโยมก็มาร่วมหล่อกันนะทำบุญ หล่อรูปของหลวงปู่เทพโลกอุดรขนาดก็ประมาณ2 เมตรสูงนะเท่านี้ก่อนก็แล้วกันญาติโยม ญาติโยมที่ฟังรายการนะ ประสงค์ที่จะร่วมทำบุญบำรุงรายการธรรมะที่มาออกอากาศ ร่วมทำบุญในการสร้างบันไดสำหรับขึ้นไหว้พุทธเจ้า28พระองค์ญาติโยม อยู่ด้านหน้าของท่านท้าวหิรัญพนาสูรหรือพระพิทักษ์ธรรมบันไดใหม่ ร่วมทำบุญสร้าง เรือสุพรรณหงส์นะ ถวายพุทธเจ้า28พระองค์เป็นพุทธบูชาเพื่อเป็นราชพาหนะบูรพกษัตริย์ของชาวไทยทุกพระองค์ พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชบริพารประสงค์นิกรในทุกๆราชวงศ์นะแล้วก็พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ไปไหว้พระจุฬามณีพระศรีอริยเมตไตรญาติโยม ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยมนะโดยติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์02 912 0369 02 912 0369 02 912 1971 02 912 1971 ทางไปรษณีย์พระมหากรีฑาวชิรญาโน วัดเลียบราชบำรุงบางซื่อกรุงเทพ10800พระมหากรีฑาวชิรญาโนวัดเลียบราชบำรุงบางซื่อกรุงเทพ10800ทางธนาคารเป็นธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่าง หมายเลขบัญชี 194 063 6374 ธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชี 194 063 6374 นะญาติโยม ทำบุญร่วมหล่อนะหลวงปู่เทพโลกอุดรนะญาติโยมไม่งั้นอาตมาไม่หายเป็นหวัดเนาะ ร่วมทำบุญกับอาตมากันแล้วกันนะหล่อรูป หลวงปู่เทพโลกอุดร ติดญาติโยมนะ ทุกวันพุธนะเวลา 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่ม วันเสาร์ก็เช่นกันญาติโยม 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มนะมาร่วมสวดมนต์กันมานมัสการกราบไหว้พุทธเจ้า28พระองค์กัน หรือญาติโยมประสงค์ใช้หมอไพศาลสารนาคใช้พลังจักรวาลรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้ ดึงสิ่งไม่ดีออกให้ก็มากันวันพุธวันเสาร์วันอาทิตย์ญาติโยมตั้งแต่ 9 โมงเช้าเป็นต้นไป วัดเรียบราชบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณ3ป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรี 43 รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์ 30 เบอร์ 65 ป505 รถเมล์เบอร์ 18 วัดเรียบราชบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณ3ป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรี 43 รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์ 30 เบอร์ 65 ป505 รถเมล์เบอร์ 18 อิติปิโสวิเศษเสอิเสเสพุทธนามิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลาย ดวงวิญญาณทั้งหลายในทุกภพภูมิทั่วทุกสารทิศจงมาร่วมอนุโมทนาบุญ ขอบุญกุศลทั้งหมดที่อาตมาภาพได้กระทำแล้วในชาตินี้จงสำเร็จเป็นธรรมทาน อันเป็นทิพย์เป็นอริยทรัพย์นำให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงดังพระนิพพานของพุทธองค์ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายจงไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นสูงขึ้น จนกว่าจะถึงความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ดวงตาแห่งธรรมะบรรลุถึงพระนิพพาน ตลอดกาลนานเทอญ โอมปฐวีคงคาภูมิเทวานามามิหังนมพทะ อาตมาภาพขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคน ผู้สนับสนุนบำรุงรายการทุกท่านทุกคนขอให้เป็นผู้มีสติอันเกิดจากปัญญาแห่งธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขอธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์และคุณของพระรัตนตรัยจงปกปักคุ้มครองรักษาญาติโยม และเครือญาติบริวารของญาติโยมทุกๆคนให้หลุดพ้นจากบาปทั้งปวงให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงนับตั้งแต่วินาทีนี้ จนตลอดไปในทุกภพทุกชาติเถิด พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้าย่างพระบาทอิติปิโสภควา พรหมจักรวาลปกป้องพ้องภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่างขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคนผู้สนับสนุนบำรุงรายการทุกท่านทุกคนนะขอให้แข็งแรงมั่งมีสีสุข มั่งมีสีสุขมั่งมีสีสุขเอาไว้พบกับรายการธรรมะยาใจได้ใหม่ ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้เจริญพร